นี่ถือว่ามาชมธรรมชาติด้วยกันครับ
ฝนมันสวยสวย
อืมต้นไม้ก็
บ้านเราน่าจะมีสนแบบ
อ่าเห็นโฮมแล้ว
พระเอกตั้งกล้องอยู่ยังพ่อ
จักหน่อยเนี่ย
เน็ตหมดเลยไม่ม่วนเลย
เน็ตหมด
ฮะ ซื้อมาเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยผมหมดไปแล้ว
โอ้ my god
สิบห้าจิก
สิบห้ากิกไม่พอ
อ๋อเวลาเราแบบไอเขาเรียกอะไรนะถ่ายถ่ายถ่ายสด
ไม่พอ อัพข้อมูลครับ
ถ่ายทอดสดอะไรพวกนี้มันจะ หมดเร็วใช่ไหม
ครับ เข้าคลิปคลิปหนึ่งก็ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยเมก
อืม
แป๊บเดียว
อย่างนี้ต้องซื้อแบบ unlimit เนาะ
unlimit สามพันไม่คุ้มครับเอาละเจ็ดร้อยดีกว่า เจ็ดร้อยต่อเจ็ดร้อยต่อ
เจ็ดร้อยต่อใช่ไหม
มันก็ลด speed เราอย่างนี้
ครับ มันหายเลยครับจอถ้ามันหมดมันก็ไม่ไปเลยหมุนติ้วติ้ว
แม่แล้วเดินว่าไหว
พอแหลมก็ไม่หนุ่ยนั่งญี่ปุ่นแล้ว
นั่นไง ตุ้มตุ้มตุ่มตุ่ม
อืม รถหมดด้วย
เพราะว่าตำรวจและเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยนะ ป๊าดพุ่นนะ เอาพี่น้องครับคลิปนี้เอาล่องเบิ้ง ยี่สิบนาทีขึ้นแล้วครับถือว่ามายางน้ำกัน
อืม เพื่อผู้ชม
อืม
เออวันนั้น
เอา
เอานั่งพัก
ไม่ไหวแล้วที หมดสภาพพี่น้อง <laughs> มันเพลินมันเพลินมองกล้องหน่อยกับพี่หญิงสามสองหนึ่งแกะ
นายวิ่งก่อน
ไกล
นะเฮียโดม
เห็นแล้วนุ่นเห็นแล้วไป
มันไกลมาก
บัดเราย่างกลับเด้ ทางเดิมเด้
โอ้ยตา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 ย เดซมอล
เออมัน
มันถอยกลับไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้นะ มันเดินจาก ยังน้อยนะ ยังน้อยยังน้อย
อ่าดูกันยาวๆเลยครับพี่น้องครับ ไม่อยากให้ขาดบรรยากาศเพราะว่า นานๆได้มาทีเลยอะไม่รู้ว่าจะได้มาอีกทีตอนไหนเนาะนี่นะครับ โอ้ธรรมชาติ ญี่ปุ่นก็มีอิตาเลียนคือบ้านเฮาตัวนี่
ถ้ามันเป็นอะไร อ๋อ
本当俺じゃないんだけど。